โอเค ก็สวัสดีชาวจากเกมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมดึงชักเย่อนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ย ซึ่งเกมนี้มันเล่นยากมากเลยท่านผู้ชม เราต้องกดรัวๆนะท่านผู้ชม แต่ประมาณนี้ เราจะมาเล่นกันท่านผู้ชม เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม แค่มันให้ดึงแข่งกัน ถ้าใครจะหลุดเส้นก็แพ้ท่านผู้ชม เห็นไหม ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ตาต่อไป นี่ครับ ถ้าเรากดอันนี้มันจะเริ่มสตาร์ทเลยท่านผู้ชม แต่หลังๆเนี่ยมันจะยากมากเลยนะ มันต้องเป็นคนที่มีฝีมือจากการดึงมา เพื่อดึงศัตรูเข้าเขตเรา แล้วมันก็จะขาด อุ้ยท่านผู้ชม ต้องรัวขึ้น ต้องรัวขึ้นอีก ไป เห็นไหม คอเน็ต ดุกดุย ดุกดุย ก็นกเอี้ยงมันดูดกัญชาเฮ้ย กัญชาลง ต้องรัวขึ้นอีกไหม มันยากท่านผู้ชม เห็นไหม บอกแล้ว เราต้องดึงต่อไป อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งยอมแพ้ แล้วก็ตัวเองกำลังกินมาม่า กินมาม่าที่แช่ยากเย็น มันร้อนมาก ร้อนมาก เห็นไหมท่านผู้ชม เล่นโคตรยากเลย ต้องรัว กดไม่หยุด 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 เฮ้ย เยอะจัง โอ้ย โอ้ย เล่นยากเลยท่านผู้ชม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ขอให้ถึง 3 ไลค์ก็พอ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ท่านผู้ชม เราแพ้แล้วว่ะ แต่ถ้าเราอยากเล่นกับไอ้คนสุ่มนะ เราต้องเปิดเน็ตท่านผู้ชม ถ้าไม่เปิดเน็ตมันจะเล่นไม่ได้นะ โอเค เปิดแล้ว เราต้องการชื่อเหรอ คุก เกมนรกแตก ตามชื่อช่อง อุ้ย กดผิด เชีย นั่น โอ้ เกมนรกแตก สละจึ๊บ เอ้า ไม่ได้ งั้นเอาชื่อของเราจริงๆ ก็แล้วกัน TP สละ ได้ไหม มาส้ม คุณจะได้เล่นกับศัตรูคนไหน โอ้โห นี่เล่นหนักกว่าเอเลี่ยน มาดิ เกม พีพี ฉันไม่ยอมหรอก ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเรา ตอนนี้เราดึงสุดแรงท่านผู้ชม ทำไมหมอนี่มันกากจังเลย แป๊บเดียวก็แตกแล้ว เผยอย่าตีน โอ้โห อะไรเนี่ย นี่มันแรปเตอร์เหรอ ฝูงแรปเตอร์ อ้าวเฮ้ย เอ้ย อ๋อ มันเป็นฝูงคน มาอีกคะแนนนึง ดึงต่อท่านผู้ชม ดึงต่อไม่รอแล้วนะ คือมันยากมากเลยในการดึงท่านผู้ชม นั่นๆ เหยียบตีนอยู่เลยนะ ดูมันเหยียดท่านผู้ชม น่าจะเป็นบอทแหละ เพราะว่าเราน่าจะขึ้นกด โอ้โห มันเริ่มไม่ออมมือแล้วท่านผู้ชม เอา อะไรอะ อะไรจะ โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชม กำลังมันเลยตอนตะกี้ ต้องรีบกด โอ้ย ฉันได้ 2 คะแนนนะ เนี่ย เพิ่งได้ 1 คะแนน แกสู้ฉันไม่ได้หรอก รัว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  ท่านผู้ชม มันเสมอกันแล้ว โน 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 โอ้ รัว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  รัวขึ้นอีก รัวขึ้นอีก ถ้ายิ่งเหยียดเนี่ย มันยิ่งได้ท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มันยิ่งได้ โอ้โห แตก ได้ 3 คะแนนท่านผู้ชม เอ้ย อันนี้ก็ได้นะ เอ้ย แต่มันชอบเกลียดตีน นั่นไหนแล้วนะ ฉันจะกด โอ้ย นี่แหละ ฉันไม่ได้จะดูอะไรแบบนี้ ฉันจะเล่นเกม แต่ผมเนี่ยสโกก็ไม่เยอะ <laughs> กวนนะ เฮ้ย ยากจริงๆ ใหญ่ ฉันจะดึงแกเข้าเส้นชัย เหลืออีกคะแนนเดียวเราก็จะชนะ เอ้า เฮ้ย มันมีลูกกอล์ฟมาเกะกะตีน มันช่างเกะกะเหลือเกิน มันน้ำหนักอยู่ที่เราคนเดียวเท่านั้นนะ โอ้โห ท่านผู้ชม ดึงยากมาก จังหวะนี้จะเข้าอยู่แล้ว จะเข้าอยู่แล้ว ดึงรัวๆ รัวขึ้นอีก รัวขึ้นอีก ถ้าเราไม่รัว มันก็จะไม่รัวให้เรา เราต้องชนะ ห้ามแพ้ บูยา ชนะแล้วท่านผู้ชม อ่ะ ไอ้เหี้ย โฆษณามาอีกแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ขอจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ